แม่เด้อขอวิงวอนวันตาทานพระสงฆ์เจ้า
ไกลโพด
หลวงพ่อปู่หลวงพ่อเฒ่าสาบาเรนหน่อยหนุ่มกับพระสงฆ์โพธสรารุนเกิดนานอีกกระบอกว่าบานพวกเอาบานฟังธรรมะเด้อไม่เยสีไม่เยสีไม่เย โอ้ยพอสั่งลืมซื้อจะสัตตัวบ่ได้มาโดนไล่อ่ะพอเป็นพอดอยไอ้นี่พอสั่ง ขอบพระคุณหลายๆเด้อพอเด้อมาไล่งานโตซะก่อน เอาละฮะนี่หลวงพ่อปู่หลวงพ่อเฒ่าสามเณรน้อยหนุ่มกับพระสงฆ์โพธสารารุนเกิดนานคุณแม่สิไทยรูปน้ำตีแม่จ้า จ้าขอบพระคุณหลายๆเด้อคุณแม่เด้อให้มาแล้ว40 บาทได้กลับขึ้นหลายกว่าเก่านะคะ เอาผู้เบาคือบ่เก่ามายังมาทั้งหน้าห้าน ขอบพระคุณค่ะญาติแดดญาติดำพะนะขอบพระคุณค่ะ ใส่แว่นกันแดดด้วยสิกสิยานแดดเนาะขอบพระคุณอปพลเด้อ วายไปเบิดพวกบ่ไม่เงินเหลืองละเตือนตำแหน่งจุ่มโลกแข่งตัวมาโทแข่งปัตระโตเสื่อมในเงาหุ่งเฮืองวายให้เบิดให้เกียงเอาแกงใหญ่ไม่เงินไหลไปอาตีอาบดกะเอินสิ้นมามาเดสสามิลมบกกะบอสามบอสี่มหกเจ็ดแปดหน้าสูงสลับไปเรียนละขอโทษเด้อหมู่ควรอย่าสิเบาที่เตือนอย่าสิเอินมาดาปวดไปข้าปากปวดอารมณ์ไฟมือก่อเมื่อไรไรพบพงบูมอย่าไม่คนไหลเกิดลายจะบ่ละเวทีการจะได้ไม่ไหน้ำเกินไหมพ่อยังโมตลอดก่อนเดี๋ยวว่าท่านปล่อยโอสไปโอปละกันลองแรงลำยาละสะเบาปามปามาฟังก่อนกว่าละตาอาภัยทันไหลไหลปวดเย้ากังโนเสียวกังโนฝึกฝนมาไม่ใหม่ความรู้ฝึกฝนมาไม่ใหม่หาสมองมันบ่ให้คนละมาเคยว่าอามาละปิดตาทางแต่ละแก่นขาดคนให้รอฟังไปโคละอ่านฟังก่อนไปโคละในเวลาไม่จะได้ก่อนสิตอนละก่อนเข้าแต่กันน้อยมาละตันเนี่ยก็นาโมตาตาตาการติดตานันละอามันดาพงำบอกมีอยู่ในดอกตาภาษาเทอีหยังฟังเด้อพ่อฟังเด้อแม่ป้าปะปันกันเลยละซ้ำฟังภาษาบากะบดีแล้วแต่ก็ไรนำละได้ก็ไรนำน้อง เอาผู้ตาป้อนตายอดกับป้อนใส่ลำก่อนไปสักก่อนเด้อแม่เด้อเมื่อนี้ผู้ฟังนี่มีหลายรุ่นเลี้ยวเบิ่งแล้วมีแต่ตะรุ่นผู้สาวรุ่นหัวปีผู้สาวเบิ่งทางบ้านหากเป็นอยากฟังลำก่อน แต่ว่าขันหาคำมาพ่อปานนีมันสิบ่ได้ยินเสียงแคน ห้อยกอบจ้าสิบ่ได้ยินเสียงโอ้ขอบพระคุณหลายๆที่ได้ชมไลฟ์สดได้เนาะ แต่กันคำว่านี่อีเมยาสิบ่ได้ฟังเสียงแคนสิได้ยังฟังแต่เสียงดนตรี เอาล่ะฮะนี่ละซ้ำมาเดซ้ำบาทในพระเรนโด่งดันป่าซ้ำบาทในพระเรนโด่งดันป่าปราบดาแต่งให้ปราเห็นยามน้ำหมอกโตอยู่ยังกระทั่งไปในไผ่เขียว โอ้เงินสูงหอยบ่ได้ดงดาปะเรนเดียวดำดงมองลาเสือมองไม่มกนาเดินไปโกกาวาเอวลำมาเพียงสาตาลาเปละก้อนแล้วหาเพชมไม่มาไปดอกอะไรห้องเอ็นห้องนวลดอกอะไรห้องเอ็นห้องนวลที่ปากมาใช่สละกละใจฟังของตุ๊กตาตะวันเทียงอะละ มองดูสากุลนาสอสอสตะเมียตะปูมาแลงสอใส่ใส่โซ อาเนยามละบารมาต้องหอมไปเอานี้มาหอมไปลีมันแม่นดอกอีหยังละบตีนัวเออ มันละแม่นดอกซาเราเดินได้หวนดมก้มหน้าได้ก้มหน้าได้ละย่านต่อยตามต่อกะบะทินตะบะทินตะบะทินตามโตเจ้าต่อตามโตมาถงต่อยตีมาต่อตะบะทินเตยตูกามาต่อใส่หุ่นลงเอาได้โหมดูมาพงองเข้าได้พงกระดูมาพงองวันหน้าองละปล่อยจันเดินเดียวในไพ่เขียวมีหมกนาแนวเซลใส่ส้มสดใสสบายกันนอละหันเน้นละก็เมละเบละมองเดิน มาแล้วด้านหน้าผู้เบิดบนในปาได้ไปบนไปบนบนเนี่ยปาได้ไปบนมาปาได้งานตอกตลาดแต่ละบ้านวันเดินทางนั่นแล้วสิปาใจเขาผ้าใจเขาเดินดอกกระชมเราผ้าใจเขาเดินดอกกระชมเราเราไม่เราเดินละกะลมที่ละดินหันจากที่นั้นสั่งลุงตาจากที่นั้นสั่งลุงตาละสิละคุณไงลองไก่เขาตัวหอมละบาละในละบลงจึงเดียวนะหอมไม่ส่งละเป็นโอดกะเดเจ้าบ่ลืมเดี๋ยวเบิ่งนั่นละก็ป่าเดินเยี่ยมตาเปิดกระบะที่ไม่แทมเติมตาเปิดกระบะที่ไม่แต้มเธอไม่เฮงไหลอาจลงลำปืนที่เกิดมาดีแต่ละใจมากตาท่านั้นละปะขาวแดงกะบะเขาหูพันโคเดี๋ยวเบิ่งนั่นละกะดอกอีจูเอ้ยมาไล่งานโตก็มีพอแล้วนี่ไปเนาะผู้กาออกมาหาอาหาร เอามาคนเดียวพอเด้อเดี๋ยวเบิ่งนั่นละกะดอกอีจูดอกอีจูจริงจอบให้ตอนซ้อมมาโดนเดิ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 นเบิ่งเสียงมาตะกะนี้ละตะกันนอนบอกเรื่องนี้ละกะนาสั่นด่วนในโรงการเตือนเดือน11แม่นล่วงเอาหนาวใจพอไปเดี๋ยวเบิ่งไม่ไม่ลมยองลมเดียวเบิ่งไม่ไม่ลมยองลมตีไม่ลมมีลมพัดลมมีลมพัดลานดอยดอกคอยมีเรื่องมีลมไว้ลมตอนลมตะบะดำเป็นเดินเดียวลมลมตะบะดำเป็นเดินเดียวไปคนเดียวไม่ใจค่อยสู่ว่าเห็นละกะสีหน้านวลแค่ละเสียไว้โต โตน้อง ขอบพระคุณหลายๆเด้อคุณพ่อหูเทิงหมอแค่ในเทิงหมอลำปนะจบหลักสูตรหมอลำก่อนบ่ได้ใหญ่เป็นจะได้ได้จับเบิ่งลำไปมันของแก่คือของปลอมบักหมอแค่เนี่ยปะนะ จ้าอันนี้คุณพี่ขออย่างจ้า มากผัวเขาอ่ะอดีตถือว่าบุญไหลไสยาวเนาะคุณแม่เนาะสร้างนำทำบุญร่วมกันเมื่อนี้ถือว่าบุญลูกเสาลามาอยู่ที่นี่กะหลายสายอีพ่ออีแม่บ้านของเฮานี่กะยาวจังเลยมาพ่อหน้าเจตาญาติพี่น้องชาวบ้านคู่ของเฮาถือว่าบุญไหลไสยาวเพิ่นมาสร้างหยังบ่ต่อสร้างนำทำบุญคุณหยังบ่ต่อคุณพ่อคุณแม่แก่หยังบ่ต่อแก่วัดแก่ว่าหนาหยังบ่ต่ นากิเลสเห็นหยังบ่ต่อเหตุฆ่าคนตายเพิ่นว่าขายหยังกะพ่อขายแต่อย่าขายขี้หน้าถ่าหยังกะพ่อถ่าแต่อย่าถ่ามืออื่นมือเฮ้อเพิ่นว่าถือหยังกะพ่อถือแต่อย่าถือทิฏฐิมานะพระหยังบ่ต่อพระยายำยำหยังบ่ทอยำผงยำบูอยู่หยังบ่ทออยู่ในศีลกินในธรรมนะแม่เนาะสร้างน้ำทำบุญขึ้นมาแล้วจังสี่ถือว่าญาติพี่น้องได้ร่วมกกร่วมใจกันเฮ็ดบุญกันมาเป็นงานฉลองศาลาการประเรียนพร้อมด้วยยกซอตาบุญ พี่น้องบ้านของเฮาสร้างน้ำตะบุญอยู่กับตะบุญท่านในโลกในเต้านี่ก็ได้บุญคือกันนะคุณแม่เด้อยิ้มเปื่อยๆอยู่บนมันหอนแดดยับเขาหาหมเด้อแม่เด้อ ขอบคุณขอบคุณคุณแม่ทั้งคณะเจ้าภาพเก่าของเฮาก็ดีเจ้าภาพไม่ก็ดีขอบคุณคุณแม่สเลเตวันที่31มีนาได้ไผไปล่ำให้ละแม่ ได้ละไปหมอล่ำได้ละไป ได้แล้วได้ไอ้สมสายตี เสียดายโลกแต่เต่าวัดบุญบ่ถึงเนาะแม่เนาะพี่น้องบ้านดูก็ได้31มีนาติดแล้วบัดนี้ถือว่ามาบ่ได้31ธันวาเป็นงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เป็นการฉลองศาลาการประเรียนให้ญาติพี่น้องร่วมกันสร้างน้ำตะบุญขึ้นมาบัดนี้ท่านในโลกในเต้าหมอลองหมอลำแล้วจังสี่ผู้ละ5ผู้ละ10ผู้ละ20ก็ดีเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อลูกเต้าบ่มีแนวใดปากบ่มีแนวใดตอนนอกจากพรให้ลูกให้เต้ามาแล้วให้กลับขึ้นหลายกว่าเก่าเด้อคุณแม่เด้อคือมื้อนี้ญาติพี่น้องเพิ่นเอาเงินมาให้เป็นปัจจัยผู้ละหลายร้อยบาทความฉลาดแก่กล้าได้ทำสร้างบ่ส่วนบุญสาธุเด้อจังว่าศาสตร์ก่อนผลเพิ่นได้เราว่าทำทานมาบันดาลวันคิดให้ห่วงนำเจ้าเน พอจังได้พอใจสร้างศรัทธาตามเจ้าการก็ อานิสงส์มีต่อต่อให้นำสงโยโอ้ยสู้เจ้าอยู่บ่เศร้าคุณพ่อคุณแม่โซโกโซคนเลยพี่เอ้ยอายุยันอย่ามีเท่าพันมาตา